สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอามื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งอีกวัตถุดิบอีกตัวนึงนะครับ ที่จะใช้เป็นส่วนผสมสำหรับดินถุงพร้อมปลูกนะครับพี่น้องซึ่งขวัญใจชาวทุ่งจะทำการผลิตขึ้น วัตถุดิบตัวนั้นก็คือดินร่วนนะพี่น้องเนาะ บ่แม่นดินล้วนเด้ <laughs> คันดินล้วนนะดินล้วนก็คือดินล้วนๆบ่มีหยังปนอันนี้เอิ้นว่าดินร่วน นะครับ ในทางความหมายก็คือเป็นดินที่มีลักษณะซุย ระบายน้ำได้พอสมควร นะครับพี่น้องบ่แม่นระบายแบบจวดจ้าดนะครับแล้วก็บ่แม่นอุ้มไว้แบบแบบแบบขังน่องนะ ซึ่งมีส่วนผสมระหว่างดินทรายกับดินเหนียวและก็อินทรีย์วัตถุนะครับพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นว่าดินร่วนนะครับพี่น้องก็คือเป็นดินที่เหมาะสำหรับการเพาะปลูกเป็นดินที่ <coughs> มีลักษณะดีว่าต่อเกษตรกรเฮาจักดีเนาะโอ้ยดินร่วนว่ะ แต่เป็นเด็กน้อยครูถามดินยังเหมาะแก่การปลูกผักดินล้วนค่ะดินล้วนค่ะเนี่ยเด็กน้อยเนาะ <laughs> ดินร่วนนะครับพี่น้องเอามีลักษณะจังใด นะครับอ่ะคนจะเจ้าทุนจะควัดให้เบิ่งนะครับก็คือบริเวณใต้ต้นไม้นะครับที่ได้รับการปรับปรุงอยู่เรื่อยนะครับ เนี่ยนะครับพี่น้อง เสียมมันเอาออกไปโคกท้องหน้าซะละ โอ้ผ่าขาด อ่ะเนี่ยนะครับพี่น้อง ก็คือดินที่มีลักษณะสินะครับมีสีน้ำตาล น้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มหรือออกไปทางน้ำตาลดำถ้าหากอินทรีย์วัตถุหลายเขาเอิ้นว่าดินร่วนก็คือเป็นดินที่ได้รับการปรับปรุงอยู่เรื่อยมีส่วนผสมระหว่างดินทราย กับดินเหนียวกับอินทรีย์วัตถุในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันนะครับพี่น้อง นะครับ <coughs> ในทาง วิชาปฐพีวิทยาว่าว่าด้วยเรื่องดินนะครับพี่น้อง แยกดินร่วนออกอยู่สามอย่างนะครับมีอยู่สามประเภท ประเภทแรกเอิ้นว่าดินร่วนทรายนะครับพี่น้อง ดินร่วนทรายก็คือเป็นดินร่วนที่มีทรายเป็นส่วนผสมอยู่เป็นส่วนหลาย นะครับพี่น้องเพิ่นบอกว่ามีทรายอยู่แปดเอ่อมีทรายอยู่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีทรายอยู่แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเอิ้นว่าดินร่วนทราย นะครับ มีทรายแปดสิบเปอร์เซ็นต์มีดินเหนียวอยู่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอีกสิบหนึ่งเด้เป็นทรายแป้ง พี่น้องรู้จักคำว่าทรายแป้งบ่อ่ะพอจะโทรหาบ่เห็น พี่น้องเคยไปโคกดินทรายมาแถวบ้านได้แถวภาคอีสานนะบ่นะครับหน้าดินทรายหน้าดินทรายโคกขี้ดินทรายย่ำแรงไงกุ๊บเหมือนขาวๆนะพี่น้องเป็นผงขาวๆก็ย้อยนวลๆนะนะครับอันนั้นละเอิ้นว่าทรายแป้งนะครับพี่น้อง นะครับ เมื่อถึงน้ำปั๊บนี่จะจับตัวแข็งเป็นแผ่นนะครับพี่น้องดำยาก เอิ้นว่าดำหน้าขี้ดินทรายเนาะนะครับถ้าเป็นดินร่วนทรายก็คือดินร่วนที่มีทรายผสมเป็นส่วนหลายนะครับเทิงทรายธรรมดาเทิงทรายแป้งเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ดินเหนียวแค่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องซึ่งดินร่วนประเภทนี้ก็ความอุดมสมบูรณ์ก็คันที่ว่าไปแล้วก็ค่อนข้างต่ำนะครับพี่น้องแต่กับพ่อปลูกปลูกพืชได้อยู่นะครับ ต่อมานะครับดินร่วนร่วนซื่อๆเนี่ยบ่เนี่ยบ่แป้งบ่เปิ้งบ่ทรายบ่เซยละนะครับก็คือดินร่วนทั่วๆไปนั่นเองนะครับพี่น้องเนี่ย นะครับที่ขวัญใจชาวทุ่งงัดขึ้นในเบื้องนี่แหละนะครับนี่อันนี้เอิ้นว่าดินร่วนนะครับร่วนธรรมดานะครับซึ่งจะมีทรายผสมอยู่ อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีดินเหนียวอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้อง ซึ่งทรายธรรมดาก็สี่สิบทรายแป้งก็สี่สิบนะครับซึ่งตรงกับตัวนี้เลยนะครับพี่น้องนะ นะครับแล้วก็มีอินทรีย์วัตถุแทรกน้ำนะครับส่วนอินทรีย์วัตถุนั้นเขาเจ้าบ่นับขอใส่น้ำเด้ นับเอาเฉพาะไอ้ไอ้เนื้อดินที่มันผสมกันระหว่างทรายทรายแป้งและกับดินเหนียวเท่านั้นนะครับส่วนอินทรีย์วัตถุนั้นทุกๆทรายนั้นจะมีไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผสมอยู่ในหันนะครับพี่น้อง โอ้โหกำคมมีด ในยอดมีของดี <laughs> นะครับอันนี้เอิ้นว่าดินร่วนร่วนธรรมดานะครับพี่น้องซึ่งมีทราย ทรายธรรมดากับทรายแป้งผสมอยู่แปดสิบดินเหนียวยี่สิบอ่ะดินร่วนทรายมีแค่ดินเหนียวแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาเป็นดินร่วนเหนียวบ่เนี่ยอ่ะดินร่วนค่อนข้างจะเหนียวนะครับพี่น้องมีทรายยี่สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีทราย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทรายธรรมดายี่สิบทรายแป้งยี่สิบแต่ว่ามีดินเหนียว หกสิบเปอร์เซ็นต์บ่เนี่ยอ่านะครับดินดินร่วนตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะดินร่วนเหนียวตัวนี้นะครับเป็นดินที่เหมาะที่จะใช้ทำนาเนื่องจากว่ามันสามารถอุ้มน้ำได้ค่อนข้างดีคือมีดินเหนียวปนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ และดินที่ขวัญใจชาวทุ่งเอาไปผสมเป็น เป็นส่วนผสมในไอ้ไอ้ดินถุงปลูกได้เป็นดินประเภทใดนั่นก็คือดินร่วนซื่อๆดินร่วนธรรมดานะครับที่มีทรายผสมอยู่แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีดินเหนียว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีอินทรีย์วัตถุไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นดินร่วนที่ขวัญใจชาวทุ่งจะเอาไปผสมในดินปลูกนะพี่น้องเนาะนะครับถ้าหากบ่ผสมซะเลยนะครับเมื่อเอาไปปลูกนะครับการส่งโตของต้นพืชจะบ่ดีเดี๋ยวบอนราคาแสนพี่น้องจะโงยเนาะ นะครับนี่นะครับนี่คือดินร่วนนะครับที่ได้รับการปรับปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องเนี่ย นะครับ ในดินร่วนนะครับอาจจะมีธาตุอาหารสูงหรือมีหน่อยก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับไอ้ประเภทของดินที่มาผสมถ้าหากมีทรายผสมเป็นส่วนหลายนะครับธาตุอาหารก็อาจจะบ่หลายปานใดอย่างเช่นดินร่วนทรายนะครับพี่น้องเราจะต้องเติมเข้าไปนั่นก็คืออินทรีย์วัตถุนั่นเองนะครับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์นะพี่น้องเนาะนี่คือลักษณะนี้เอิ้นว่าดินร่วนร่วนธรรมดานะครับที่ขวัญใจชาวทุ่งจะเอาไปผสมในดินปลูก นะครับฉะนั้นพี่น้องท่านใดที่ ได้ดินปลูกของขวัญใจชาวทุ่งไปก็มั่นใจได้แล้วว่าเป็นดินปลูกที่สมบูรณ์แบบนะครับจะมีดินร่วนเป็นองค์ประกอบเพื่อยึดอนุภาค ยึดอนุภาคของธาตุอาหารยึดธาตุอาหารยึดปุ๋ยนั่นเองนะครับพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดให้การระบายน้ำเป็นไปแบบพอดีพอดีนะครับบ่แม่นไหลจวด หรือบ่แม่นขังน่องนะครับพี่น้องที่แรก ถ้าเป็นปุ๋ยหมักนั่นจะบ่มีดินนะครับเดี๋ยวจะเฮ็ดอยู่สองประเภทก็คือปุ๋ยหมักพร้อมใส่กับดินดินปลูกนะครับถ้าดินปลูกเขาก็จะผสมดินน้ำถ้าปุ๋ยหมักนั่นจะบ่ผสมดินนะครับจะมีเนื้อปุ๋ยหมักล้วนๆเนาะนะครับ มื้อนี้เลยเอาวัตถุดิบอีกตัวนึงมาเว้าปันพี่น้องฟังนั่นก็คือดินร่วนเนาะพี่น้องเนาะนะครับในดินนะครับถ้าหากจะอุดมสมบูรณ์จริงๆต้องมีอินทรีย์วัตถุไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้พี่น้องเด้อนะครับนะครับบางชนิดก็อินทรีย์วัตถุหน่อยคือดินทรายจังซี่นะครับพี่น้องเนื่องจากว่ามันไหลจวดไหลจวดนี้เบิดน้ำไปง่ายอากาศไปง่าย อนุภาคมันใหญ่นะครับพี่น้อง ธาตุอาหารจึงบ่อยู่อยากอยู่นั่นเหลือแต่เนื้อดินเหลือแต่ไอ้เม็ดดินนะครับพี่น้อง นะครับเพิ่นเลยบอกว่าการแก้ปัญหาดินทรายอีกแบบประเภทหนึ่งก็คือหาดินเหนียวมาผสมนะครับพี่น้องหาดินเหนียวมาผสมซึ่งจะเฮ็ดให้ไอ้ คุณภาพของดินทรายนั้นอุ้มน้ำอุ้มปุ๋ยได้ดีขึ้นว่าซั่นเพราะว่าอยู่ในดินเหนียวจริงๆแล้วเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์พอสมควรอยู่ในพี่น้องดินเหนียวเพียงแต่ว่ามันระบายน้ำยากหากพืชซ่อนไส้ยาก การดูดกินธาตุอาหารของพืชก็ดูดไปได้ยากเนื่องจากว่าเนื้อดินเหนียวมันอนุภาคเล็กนะครับมันตึงธาตุอาหารไว้ซะเป็นส่วนใหญ่ฉะนั้นต้องปรับปรุงดินเหนียวให้เป็นดินร่วน นะครับจึงจะปล่อยธาตุอาหารออกมาซึ่งสิ่งที่เขาจะนำไปปรับปรุงในดินเหนียวนั่นก็คืออินทรีย์วัตถุหรือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกในแดงครับ นะครับดินทรายก็คือกันพี่น้องนะครับเนื้อมัน จังได๋ล่ะกำมันสิกระแบออกสิมันบ่เป็นก้อนใช่ได้นี่ แบออกกับเป็นผู้อายุให้เขาโดยเฉพาะทรายแป้ง วานใส่กันไงท่วนๆจะเป็นเด็กน้อย นะครับ ดินทรายแป้งใครบ่เคยเห็นมาบ้านคนใจสะทุงได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับอยู่เทิงโคกโดยเฉพาะนาแล้งนี่มอไซค์ไปบ่ได้เลย นะครับขี่ไปล่มเบะรถเนื่องจากมันทรายโพด นะครับย่างซื่อๆก็ยังฝืด <laughs> ดินทรายล้วนนะพี่น้องทรายแป้งก็จะเอื่นซึ่งเป็นผงละเอียดขาวๆนะครับพี่น้องผงขาวๆทรายแป้งนะครับ ถ้าทรายธรรมดาก็คือทรายนี่แหละทรายที่มีเม็ดน้อยเม็ดใหญ่ปนกันรูปทรงบ่แน่นอนนี่แหละ นะครับรูปทรงอาจจะเป็นรูปทรงเลขาคณิตบ้างบ่เป็นเลขาคณิตบ้าง นี่ไงล่ะ วันคุณได้ดึกมา รูปทรงเลขาคณิตก็คือรูปทรงที่หามุมหาขนาดได้เนาะพี่น้องเนาะถ้ารูปทรงที่บ่เป็นรูปทรงเลขาคณิตก็คือรูปทรงเว้าๆแว่งๆตุน เบี้ยวบิดเบี้ยวเบี้ยวนะครับหาค่ามุมค่าหยัง แทบจะบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเอาเข้าใจนะครับเมื่อนี้เลยนำเสนอเกี่ยวกับดินร่วนนะครับซึ่งมีอยู่สามประเภทก็คือดินร่วนทรายดินร่วนแล้วก็ดินร่วนเหนียวซึ่งดินแต่ละอย่างขอให้เป็นดินร่วนดีเบิดพี่น้องเพียงแต่เฮาปรับปรุงกันเล็กๆน้อยๆก็สามารถนำไปเพาะปลูกได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วดินร่วนก็ จะมีอินทรีย์วัตถุเป็นองค์ประกอบนำนั่นแหละนะครับพี่น้องถ้ามีหน่อยเขาก็ใส่เข้าไปถ้ามีหลายก็ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าดินร่วนได้ขึ้นชื่อว่าเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกมาท่องกันมาแต่อย่างหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ดินชนิดใดที่เหมาะแก่การเพาะปลูกดินล้วนค่ะ <laughs> ดินร่วนนะพี่น้องนะบ่เป็นดินล้วนเด้ดินร่วนนะครับร่วนซุย ร่วนนะครับก็คือเป็นการเป็นผงนี่แหละเนี่ยครับนี่ครับนี่ กำเป็นก้อนแน่บ่เป็นก้อนแน่สินะครับพี่น้องนะครับมีความชื้นพอเหมาะนะครับดูดซับน้ำดูดซับธาตุอาหารได้พอสมควรนะครับ อีกในขณะเดียวกันกับปล่อยธาตุอาหารออกมาให้พืชในลักษณะสมควรในการบ่ปล่อยออกมาเทื่อเดียวหรือบ่ปล่อยซะเลยนะครับนั่นก็คือลักษณะดินคุณสมบัติของดินร่วนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะมื้อนี้เอาเรื่องดินมาฝากพี่ฝากน้องโดยเฉพาะดินร่วนนะครับ ซึ่งขวัญใจชาวทุ่งจะไปอาจจะใช้เป็นวัสดุอีกตัวหนึ่งสำหรับผสมในดินถุงพร้อมปลูกนะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็เรียกมาบอกผันฟังเดี๋ยวเที่ยวหน้าจะเอาวัตถุวัสดุอีกตัวหนึ่งที่ใส่ในผสมในดินพร้อมปลูกกันมาฝากพี่ฝากน้อง นั่นก็คือปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักจากผักตบชวาซึ่งขวัญใจชาวทุ่ง มีอยู่แต่บ่หลายนะครับอ่าผู้ใด สั่งจองช่วงมีผักตบชวาปุ๋ยหมักผักตบชวาก็จะถือว่าได้ ปุ๋ยหมักผักตบชวาไปนํนะครับพี่น้องนะครับอ่ะมื้อนี้เบิ่งดินร่วนซะก่อนดินร่วนเนาะพี่น้องเนาะนะครับร่วนทรายดินร่วนแล้วก็ดินร่วนเหนียวนะครับสามอย่างนะครับพี่น้องนะครับ อ่ะคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพชรที่นี่นะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่ง กับทีมงานนะครับทีมงานผู้เดียวนี่แหละ <laughs> นะครับจะได้ทำคลิปดีๆมีสาระฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับเอาจริงจังแน่เล่นไปแน่หัวไปแน่พวกบ่ใครพวกใครเครียดนะพี่น้องเนาะ มีแต่วิชาการล้วนๆและไม่ใหญ่หาวอดบอดครับ นะครับมีแต่เล่นกับเล่นและหาสาระบ่ได้ก็อีกละนะอ่ะก็สาระแน่มวนไปแน่น้ำไปแน่เนาะสาระน่ารู้คู่ความบันเทิงบันเทิงแบบใดเตี้ยก็แทรกมุกตลกเข้าไปสิละ ครับเอาคลิปนี้เท่านี้นะพี่น้องสวัสดีครับ